อําถุกลีให้หำภูกลนหลูดดานยืยนแมงพระเป็นซาลตีเจ้าย่านวัชาวาวัชาผู้ละหาภูกลนหลูดดานเมียงปันผู้นันจีวาเป็นอาิตรเป็นผู้เฮดให้ต่อสามลองเสื้อในหนึ่งเฮดให้ต่อเจตนาลีของไทยโยผู้หลูดดานผู้ยืนแมงสอง เฮดให้ต่อสุนลรับของปฏิคาโหผู้หา้าบ 3. ตูเจ้ากอก่อเฮดให้ตูเจ้ากอขึ้นว่าชาผู้อันหาผู้ก้นยินแมงหลู่ดันจือว่าเป็นอามิตเป็นผู้เฮดให้ต่อสามลองในเยา้าว่าชาเขาซึ่งกล่าวหนังไหนว่าผู้หลทถอกน้ำล่างหมอน้ำล่างหวานก่อยเย้า ลงในน้ำไงอ่านั้นในน้ำไงไหลอันมีตัวซัดซื้อเกิดในโกรมไงนั่นเลยวุ่นว่าซัดซื้ออยู่ในโกรมไงนั่นไหลกินเลี้ยงใสๆจึงในเยาเฮาซึ่กล่าวว่าเปลี่ยนตั้งมาของมุนกู้สูกอบลองซึ่งนั้นอ่ำลูถามถึงลองแม่งปันในผูกคนเหมือนกันหนังไหน นาการอันอัมทุลีเหตพิกขูตั้งหลายมิกซาอาซีวะเปลี่ยนเสื้อหือนั่นเปลี่ยนการหลิงแหลนการหลอกหลวงการเกี้ยวเกาการย่อมเอาดูเจ้าเกา่าเข้ากว่าในลองอัมลีเปลีนน่ยนโสนเปลี่ยนภูลากในเปลี่ยนมิกซาติกในเปลี่ยนมิกซาอาศีวะเย้าพิกคูตั้งหลาย การกล้าขายห้าเปึงอันอุปโสอําถูกลีเหตการห้าเปึงเื้อนั้นเปลี่ยนเสื่อหนึ่งการก้าขายสัตราหลักหนักเครื่องยิบสองการก้าขายซัดสามการก้าขายเนื้อซัดสี่การก้าขายน้ำเมาสุรา หกันก้าขายยาเมือพิกขูตั้งหลายเสื้อในเยา้ากันก้าขายอันอัมทุกิเหตุเขาพองยำของกรรมพิกขูตั้งหลายวิปาก้าวต ลองอันไรเฮตสางไว้ของกามตั้งหลายเป็นซึ่งหื้พิขูตั้งหลายเฮาเก่าวว่าวิปากะของกามตั้งหลายอันมีอยู่สามเปิงนั่นเป็นหนึ่งวิปากะในทิฏฐธรรมกามอันไรหับกรรมสื่อ 2. วิปากะในอุปชากามอันซ้อมมาภายหลังส วิปากาในอปะละปริยายะกามอันซ่อมมาปลังสืบมาพิกขูตั้งหลายในเฮาเก่าวา่าวิปากะของกามตั้งหลายเยา